Jadi wi khabar kita, wi tahu kata mereka tu dijadikan burung, roh mereka jadi burung yang hijau berterbangan di dalam syurga sewenang mengikut kehendak hati dia. ผู้ที่ตายแบบนี้ตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เขายังไม่ตายอย่ากล่าวว่าเขาตายเขายังมีชีวิตอยู่นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีได้เล่าถึงลักษณะว่าเขาเหล่านั้นอัลลอฮ์ให้เขาได้เป็นนกสีเขียวที่โบยบินอยู่ในสวรรค์ ตาม ความต้องการของมันอย่างอิสระเสรี นะครับ จนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์วันแห่งการฟื้นคืนชีพนั่นแหละ ก็จะ เข้าไปสู่ ระบบอีกระบบหนึ่งเป็น หลังการตอบแทนอย่างแท้จริงนะนั่นก็คือสวรรค์ หรือว่านรกสำหรับบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนผู้ที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อัลลอฮ์บอกให้เราได้ตระหนักได้ทราบว่าการมีชีวิตในโลกนี้เนี่ย ทดสอบเลียบลัวกมเพื่อจะทดสอบพวกเราท่านทั้งหลาย นะและชีวิตในดุนยานี่มันเป็นชีวิตชั่วคราว sementara นะ Allah Subhanahu Wa Taala kata di dalam ayat selanjutnya 155 ayat 155. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. และแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้านะจะทดลองพวกเจ้าด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากความกลัวและความหิว ด้วยความสูญเสียอย่างใดอย่างหนึ่งจากทรัพย์สมบัติชีวิตและพืชผล และเจ้า จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทนเถิด Allah mengatakan, dan kami pastikan, nah, pasti akan mengujimu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan sampaikanlah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Nah, Allah akan cuba. Nah, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa.
นะ Tanpa mati. Serta hasil tanaman-tanaman dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. Ni kita boleh sedar, boleh ตระหนักว่าชีวิตโลกนี้เนี่ย อัลลอฮ์ได้ประกาศสิทธิ์ให้เราทุกคนได้ทราบว่า แน่นอนเหลือเกิน วะลานับลุวันนะกุมบิชัย tentu sekali แน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์ทดสอบพวกท่านทั้งหลายทดสอบพวกท่านทั้งหลายด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าทั้งหมด นะ มินัลคอฟด้วยความกลัว วัลญัวความหิว วะนักซิมมินัลอัมวาลและการหมดไปซึ่งทรัพย์สินด้วยน้ำท่วม ด้วยแผ่นดินไหวภัยพิบัติ ที่เกิดจากภัยเรียกว่าภัยธรรมชาติหรือว่าภัยจากมนุษย์ก่อสร้างคือสงคราม อะไรต่างๆเนี่ย นักซิมมินัลอัมวาลวัลอันฟุสและชีวิตสูญเสียชีวิตสูญเสียตัว หมด ร่างกายถูกทำลายวิญญาณออกจากร่างกาย นะ และผลประโยชน์ต่างๆนะทรัพย์สินผลประโยชน์ต่างๆที่เคยมี สวนทุเรียนโดนน้ำท่วม อะไรเป็นต้นนะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น รถยนต์ นะ ตลาดที่เคยค้าขายได้ นะสิ่งต่างๆจะต้อง ถูกกระทบ ถูกทดสอบ แล้วจะทำยังไง อัลลอฮ์ใช้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะบัชชิริศซอบิรีน จงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้อดทนทั้งหลาย ซึ่งสิ่งแรกที่จะต้องเจอที่จะต้องทำหลังจากเจออะไรก็ตามที่มันไม่พึงประสงค์ก็ซอบัต และอัลลอฮ์ก็บอกในท้ายอายะนี้ว่า จงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ซอบัต นะ แสดงว่า ผู้ที่ซอบัตนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา ย่อมมีสิ่งดีตอบแทนเขา ย่อมจะได้สวรรค์ นะ เพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงลักษณะของ บรรดาผู้ศรัทธาว่า อาญะบัลลิอัมริลมุสลิมีน มุมินีนนะ รู้สึกแปลกใจและทึ่งเหลือเกินกับ กิจการงานหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อบรรดาผู้ศรัทธา ความหมายจากหะดีษนี้โดยสรุปก็คือถ้าหากว่าผู้ศรัทธาเจอกับภัยพิบัติก็ดีเจอเกิดกับสิ่งที่ไม่ดีก็ดีสำหรับเขา ถ้าเจอในสิ่งที่ดีก็ดีสำหรับเขา นะ แล้วซอฮาบะห์ก็ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ผู้ศรัทธานั้น ถ้าเจอสิ่งที่ไม่ดีมันจะดีด้วยหรือ เจอสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาในใจของเขามันจะดีด้วยหรือ นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้อธิบายถึงลักษณะผู้ศรัทธาว่า ผู้ศรัทธานั้นถ้าเขาได้ในสิ่งที่ดีเขาก็จะชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เขาไม่หลงไม่เหลิง นะ แต่ในขณะเดียวกันในทางกลับกันถ้าเขาเจอกับสิ่งที่เลวร้าย ในเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา ก็เป็นการดีสำหรับเขาเพราะอะไรเพราะเขาจะซอบาต ซึ่งอัลลอฮ์จะตอบแทนบรรดาผู้ซอบาตนั้นด้วยการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มาก ในโองการอื่นบอกว่า อินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรุฮุมบิฆอยริฮิซาบ แท้จริงสำหรับบรรดาผู้ที่ยืนหยัดซอบาตเมื่อเขาเจอภัยพิบัติหรือบททดสอบต่างๆนั้น ผลตอบแทนสำหรับพวกเขาไม่สามารถคิดคำนวณได้ การทำความดีต่างๆนะครับเราทำความดีหนึ่ง นะท่านนบีบอกว่าจะได้ผลตอบแทน10จนกระทั่งถึงไม่สามารถจะคำนวณได้เรามาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยตอบแทน27เท่า ทำความดีทั่วไปตอบแทน10เท่านึกจะทำความดีอัลลอฮ์ให้แล้ว1ผลบุญ คิดจะทำสิ่งที่ไม่ดี ยังไม่คิดบาปให้ ลงมือทำจึงคิดหนึ่งแต่ถ้าคิดทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วไม่ทำอัลลอฮ์ก็ยังให้ผลบุญอีกหนึ่ง นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเราะห์มานอัลเราะฮีม อัลเราะห์มานุรเราะฮีม เพราะฉะนั้น ผู้ศรัทธาเมื่อเขาเจอสิ่งที่ไม่ดีเขาซอบาตก็ได้บุญ นะพอเขา เจอสิ่งที่ดีเขาชุกรอัลลอฮ์ก็ ละอินชะกรตุมละอะซีดันนะกุมเมื่อเขาขอบคุณอัลลอฮ์ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มให้อีก นะเมื่อเขาซอบาตอัลลอฮ์ก็จะให้ตอบแทนมหาศาลอีก วันนั้นไม่ว่าจะบวกหรือลบมันกลายเป็นบวกหมดเลย นี่แหละท่านนบีจึงกล่าวว่าอาญะบัลลิอัมริลมุสลิมีนมันแปลกเหลือเกินมันเป็นที่น่าทึ่งสำหรับ การงานของบรรดาผู้ศรัทธา โดยเฉพาะการงานนั้นเริ่มจากที่ใจความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการที่จะดำเนินชีวิต ผ่านพบการทดสอบต่างๆไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตาม มันจะไม่ขาดทุนสำหรับเขาถ้ามีสติเข้าใจมีอะกีดะห์ที่ถูกต้อง มีหลักคิดที่ถูกต้อง ว่า เป็นยังไง ซึ่งอัลลอฮ์ก็ได้ชี้นำทาง ในอายัดที่เราได้ฟังมา จะเป็นบทเรียนนะครับ ให้กับบรรดา มนุษยชาติ นะเพื่อจะได้เลือกทางนำนะครับเลือกทางนำที่ทำที่ให้เขานั้นไม่ต้องขาดทุนใดๆเลย ในขณะเดียวกันคนที่ ไม่อยู่ในทางนำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระเจ้าผู้อภิบาลผู้ทรงสร้าง จักรวาลร็อบบุลอาลามีน นะครับ ได้แนะนำมาเนี่ย โดยทั่วไปเราจะเห็นว่ามนุษย์เนี่ยพอเขาได้สิ่งที่ดีถ้าเป็นคนที่ ไม่ใช่ผู้ที่รู้จักอัลลอฮ์เนี่ย พอเขาได้สิ่งที่ดีๆเขามักจะ ดีใจยินดี จนกระทั่งไปถึงขั้นที่หลงและก็เหลิงกับสิ่งเหล่านั้นและก็ตะกับบุร เย่อหยิ่งจองหองอะไรต่างๆหลุดขั้วไปเลยเพราะเขาได้สิ่งที่ดี ก็กลายเป็นเสียหายสำหรับเขา หรือในทางกลับกันถ้าเขาประสบกับสิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่ไม่ดี เขาจะ ตีโพยโวยวายสติแตกควบคุมตัวเองไม่ได้เสียใจ <coughs> ถ้าอยู่ในโลกนี้ เราจะได้ยินข่าว อยู่ไม่น้อยเหมือนกันที่ว่ามีการฆ่าตัวตายเนื่องจากความผิดหวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักในเรื่องทรัพย์สินในเรื่องการงาน หรือในเรื่องอะไรต่างๆนะครับเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่กับบททดสอบที่อัลลอฮ์ทดสอบเขาได้ นะทำให้เขานั้นหลุดก็เลย กลายเป็นคนที่ขาดทุนทั้งดุนยาขาดทุนทั้งอาคิเราะห์นะ ในดุนยานี้ไม่มีความสุขแล้ว นะ จะได้สิ่งที่ดีก็เสียหาย จะได้สิ่งที่ไม่ดีก็เสียหาย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับบรรดาผู้ที่ ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่มีอีหม่านถ้าเขาได้สิ่งที่ดีก็ยิ่งดีสำหรับเขาแต่ถ้าว่าเขาไปเจอกับสิ่งที่ไม่ดี ก็เป็นการดีสำหรับเขาอัลลอฮฺจะทดแทนทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกซึ่งพฤติกรรมของพวกเขาในโองการอายะห์ที่106ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ เขาเหล่านั้นมีลักษณะยังไง อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกาลูอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน พวกเขาคือบรรดาผู้ที่เมื่อมีเคราะห์ร้าย มาเจอมาประสบแก่พวกเขา พวกเขาก็กล่าวว่าแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และแท้จริง เราจะกลับไปยังพระองค์ คือเขาตระหนักนะครับ อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนสิ่งที่เขากล่าวมา กล่าวทั้งใจและกล่าวทั้ง คำพูดออกมาได้เลยว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิ แท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และแท้จริงเรานี้จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Iaitu orang yang apabila ditimpa musibah mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maknanya sesungguhnya kami milik Allah. Allah ini tuan, semua hak Allah. Nah, dan kepadanya lah kami kembali, dan semua kita kena kembali, dan kami kena kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni orang yang beriman, apabila ia kena sesuatu kesusahan, mereka berkata sesungguhnya kita ni hak Allah dan kita kena klik pada Allah Subhanahu Wa Taala. เขาตระหนักนะเขาตระหนักในสิ่งที่ว่า เขาคือใครเขามาจากไหนและเขาจะไปไหน เขาคือบ่าวของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์สร้างมาเขามาอยู่ในโลกนี้เพื่อการทดสอบเพื่อทำ สิ่งที่ดีๆเพื่อที่จะดำเนินชีวิตในคันลองที่พระองค์ทรงนำมานะ ชี้ทรงนำมาผ่านอัลกุรอานนะได้ให้มาอัลกุรอาน อินนะฮาซัลกุรอานะยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวาม แท้จริงอัลกุรอานนี่เนี่ยมันจะนำไปสู่ทางที่ ถูกต้องเที่ยงตรง นะแน่นอนนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่า ผู้ใดก็ตามที่อ่านอัลกุรอาน นะพยายามเข้าใจอัลกุรอาน และเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน เขาจะ ยืนหยัดอยู่ในทางที่ถูกต้องเขาจะดำรงทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่ามนุษย์ ใช้สติปัญญาของตัวเองเป็นหลักนะครับไม่ได้ใช้กุรอานนำทาง เขาก็จะพบสติปัญญาของเขานำเขาไป ถ้าโชคดีก็ดี และส่วนใหญ่ก็จะถูกชัยฏอนหลอกอิบลิสนัฟซูของเขาจะนำเขาเพราะตราบใดที่เราใช้สตินัฟซูมักจะครอบงำคนเราจะหนีไม่พ้นนัฟซูอารมณ์ภาวะต่างๆและก็จะนำพาไปหลงทาง หรือไม่ก็นำพาไปสู่การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงกริ้ว ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ไกริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีนอามีนทางที่ถูกต้องนั้นไม่ใช่ทางที่พระองค์ทรงกริ้วคือบรรดาผู้รู้คนที่รู้แล้วอาจจะไม่ใช่ผู้รู้มากนะรู้แล้วแต่ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่รู้อันนี้จะโดนกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตัวอย่างอย่างพวกยะฮูด นะ หรือ บรรดาผู้ที่หลงผิดวะลัดฎอลีนไม่ใช่ทางที่หลงผิดทางที่หลงผิดนี่คือไม่ดูแผนที่ ไม่ตาม เส้นทางที่ GPS ในอัลกุรอานได้บอกว่าในเรื่องนี้ต้องอย่างนี้ในเรื่องนั้นต้องอย่างนี้เรื่องสังคมต้องแบบนี้เรื่องเศรษฐกิจต้องแบบนี้เรื่องการเมืองต้องอย่างนี้ เรื่องการปกครองต้องอย่างนี้เรื่องความยุติธรรมต้องอย่างนี้เรื่องครอบครัวต้องแบบนี้ ทางที่ถูกต้องเนี่ยเที่ยงตรงมันมีทุกเรื่อง ไม่ใช่มีแต่ในความคิดแต่มันมีในชีวิตจริง นะซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมนะทางที่อัลลอฮ์เคยโปรดปรานให้กับบรรดาพวกเขา บรรดามุมินีนซอดิกีนชูฮาดะซอลิฮีนอัมบิยะเนี่ยเป็นคนนำมาซึ่งทางนี้เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งวะลิกุลลิอุมมะติรรอซูละทุกยุคทุกสมัยอัลลอฮ์จะส่งประชาชาติส่งทุกประชาชาติเนี่ยอัลลอฮ์จะส่งรอซูลมานะให้กับพวกเขาอัลลอฮ์ฮัตตารอซูลมายอยะ hak kebenaran supaya manusia boleh jalan hak betul untuk nak hidup di dalam dunia yang sementara ini. Nah, คนที่แสวงหาทางนำที่ถูกต้อง ที่ชัดเจนเช่นนี้และเขาก็เดินตามทางนำนั้น จากอัลลอฮ์และรอซูลจากกิตาบุลลอฮ์วะซุนนะห์ แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคือหลักนะครับ หลักสองอย่างที่จะทำให้ไม่หลงทาง คนเหล่านี้เนี่ย อุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูน คนเหล่านั้นแหละคือคนที่ได้รับคำอวยพร นะ จะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าของเขา จากผู้สร้างเขา นะจากผู้ที่ให้เขามาและจะให้เขากลับไปสู่พระองค์และเขาจะได้รับความชมเชย และการเอ็นดูเมตตาจากพระองค์นะ วะเราะห์มะห์ เขาจะได้รับเราะห์มะห์จะได้สวรรค์ สวรรค์ทั้งดุนยาและสวรรค์อาคิเราะห์นะครับ สวรรค์เนี่ยเราะห์มะห์เนี่ยไม่ใช่มีแต่อาคิเราะห์อย่างเดียวในดุนยานี่ก็มี อัลลอฮ์ได้สร้างเนียมัตเราะห์มัตต่างๆมา100นะฮะ อัลลอฮ์ให้ไว้ในดุนยานี่1อีก99อยู่ที่อาคิเราะห์นะครับไม่ใช่ว่าดุนยานี้จะไม่มีเราะห์มัตเลยนะมีครับมากมาย เนียมัตต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มากับเราถ้าเรานับไม่ถ้วนแต่เราทดสอบเพียงนิดหน่อย อัลลอฮ์ไปเพียงนิดหน่อย เราก็ทดสอบ เราก็ต้องชุกรเมื่อได้ จะได้น้อยได้มากก็ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ คนเหล่านี้เนี่ย วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนคนเหล่านี้คือคนที่ได้รับทางนำคนที่อยู่ในทางอันถูกต้อง เพราะนั้นนะครับเราไม่ยากเลยนะครับที่จะดำรงชีวิตเราอยู่ในทางที่ถูกต้อง จากอายะห์อัลกุรอาน จากทางนำจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้แน่นอนทุกวัน ทุกเดือนทุกปีเราจะไม่พ้นจากการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบด้วยความกลัวด้วยความหิว ด้วยการสูญเสียทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งสูญเสียชีวิต การขู่คุกคาม หรือการบาดเจ็บการป่วย เมื่อปี 2019 20 21 22 ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกับบททดสอบ อุมมะห์ บ่าวของอัลลอฮ์ทั่วโลกเจอกับบททดสอบเรื่องโควิด นะ และในช่วงระหว่างนั้นหลังจากนั้นก็มีหลายที่เจอแผ่นดินไหว มาปีนี้ เราในท้องถิ่นนี้ก็เจอในเรื่องของน้ำท่วม นะน้ำท่วมทั่วเหมือนกันนะเหมือนกับโควิดเหมือนกันทุกมัสยิดทุกหมู่บ้านโดนกันหมดเลย นะครับนี่ก็คือบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องแปลกใจเลยอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเพราะเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และพระองค์เราต้องกลับไปสู่พระองค์พระองค์จะทดสอบเพื่อจะดูว่าเราอีหม่านแค่ไหนเราจะเดินทางถูกไหมเพราะพระองค์ให้ทางมาแล้ว เพราะฉะนั้น เราจึง เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะกลับมาสู่แนวทาง และเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะชี้นำทาง ให้กับบ่าวของอัลลอฮ์ที่ยังไม่ได้รับทางนำว่า คุณควรจะแสวงหาทางนำชีวิตที่ตอบโจทย์ให้คุณทั้งหมดเลย ว่าคุณมาจากไหน มาจากไหน มาทำอะไรแล้วจะไปไหนโลกนี้เกิดยังไง และมันจะจบสิ้นยังไง ชีวิตของเรามีกี่ขั้นตอน มีคำตอบหมดเลยแห่งชีวิตในทางนำแห่งอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบี นะท้าพิสูจน์นะครับท้าพิสูจน์ได้เลยนะครับ ลองไปเอาอัลกุรอานแล้วไปอ่านดูนะครับ และพี่น้องจะพบว่า คำตอบต่างๆมีอยู่ นะครับมีอยู่อย่างชัดเจน โดยที่ ไม่ว่าเรื่องที่เราคิดหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องที่เราไม่คาดคิดก็ได้บอก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ขอให้เราทุกคนและพี่น้องบ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลายได้รับทางนำจากพระองค์ และก็ได้รับคำอวยพรจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเมตตา ผู้ทรงทดสอบเรา ด้วยเล็กๆน้อยๆเราก็ขอดุอาขอพรจากพระองค์อย่าลืมดุอา นะครับ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين นั่นก็คือในบทดุอานี้ก็ขอจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์สอนในอัลกุรอานให้เราได้ขอจากอัลลอฮ์ อย่าเอาผิดอย่าเอาโทษกับเราในสิ่งที่เราหลงลืมเราพลาดความผิดของเราโปรดพระองค์ทรงอภัยนะ และอย่าได้ทดสอบอย่าได้ลงภาระที่หนักเกินกว่าเราจะแบกรับได้อย่าทดสอบหนักเกินไปทดสอบพอพอยาอัลลอฮ์นะ และจงช่วยเหลือเรา ในการที่จะเอา ทางให้ได้รับชัยชนะจากบรรดาผู้ปฏิเสธผู้ต่อต้านทั้งหลาย นะ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็คงจะคุยกัน แค่นี้นะครับในเรื่องของตัซกีเราะห์เป็นข้อคิดให้กับ ทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พูดเองนะครับจะได้คิดนะครับว่าเรานี้ จะต้องทำยังไงนะในภาวะอย่างนี้ต้องทำยังไง วะบิลลาฮิตอฟิกนะอะกูลกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะอุฟวิดุอัมรีอิลัลลอฮ์วัลลอฮุบะซีรุบิลอิบาดวัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.